มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ตี๋น้อยยอมยกบุตรให้แม่สิตังค่ะ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนางวันนาแซ่โง่แม่แท้ๆของตี๋น้อย บอกว่าสิ่งที่แม่สิตังแล้วก็บุตรชายของตนพูดมาไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งทั้งคู่ย่อมรู้ดีแก่ใจ แต่ตนไม่โกรธบุตรชายเลยที่สร้างเรื่องโกหกออกสื่อ ตนเป็นแม่ตนให้อภัยได้นางวันนาเล่าย้อนให้ฟังตั้งแต่มีน้องเลยนะคะว่า ตอนรู้ว่ามีบุตรก็ดีใจมาก แต่พออยู่ไปอยู่มานะคะ หมอบอกว่าน้องตี๋น้อยไม่น่าจะรอด อีกทั้งยังออกก่อนกำหนดอีกตอน 7 เดือนค่ะทำให้ตี๋น้อยเมื่อออกมาก็ตัวเล็กมาก ส่งผลให้สองคนพี่น้องเป็นสมาธิสั้น บกพร่องทางการเรียนรู้ต้องกินยาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งน้องเขาชอบแอบทิ้งอาการก็เลยหนักกว่าแถมความจริงแล้วเมื่อตอนที่บุตรชายอายุ2 ขวบนั้นตนเองทะเลาะกับพ่อของเขาจริง แต่ว่าตนเองหนีออกมาพร้อมกับเอาลูกออกมาด้วย ยืนยันว่าไม่มีการไม่ให้ไปไหนนะคะ เรื่องตี๋น้อยบอกว่าที่ตนทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องจริง หากตนเองจะทำจริงจะดูบุตรชายมาเพียงลำพังถึง 23 ปีเลยเหรอสำหรับประเด็นที่แม่สิตังบอกว่าตนเองเรียกร้องเงินจำนวนมากไม่ใช่เรื่องจริงแค่อยากให้มานั่งคุยกันว่าสิ่งที่แม่สิตังฟังเรื่องราวมาจากตี๋น้อย มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็อยากให้มีการออกมายอมรับว่าเข้าใจผิด แล้วก็ขอโทษตนเองต่อหน้าสื่อที่หมิ่นประมาท และขอให้หยุดพฤติกรรมใส่ร้ายตนเอง จากนั้นตนเองจะจบทุกอย่างไม่เอาเรื่องใดๆ และหากตี๋น้อยอยากจะอยู่กับแม่สิตังต่อไปก็ได้ตนไม่เอาคืนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ